ยู ที หมายเลข เก้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจที่ด้ามาประกวด Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็คือการที่บทบาทของนางงามเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้ว นางงามไม่ใช่แค่ต้องสวยบนเวทีอีกต่อไป มันคือผู้หญิงที่ strong ผู้หญิงที่มีทัศนคติที่ดีที่สามารถขับเคลื่อนสังคมไปในทางที่ดีได้ และเป็นผู้หญิงที่สามารถทำให้มี positive impact ได้นะคะ และด้าเชื่อในทัศนคติและประสบการณ์ของตัวเอง ว่าด้าเนี่ยคือบทบาทของนางงามยุคใหม่ค่ะ ด้าคิดว่าด้าควรจะได้รับมงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ เพราะด้ามีความรับผิดชอบ และพร้อมที่จะทำงานกับองค์กร Miss Universe Thailand ค่ะ I am an independent, strong, and a leader. I know I can do it, and I want to grab that third crown for Thailand.
ค่ะ เอ็ม ยู ที ห้าสิบ สมินาศรีลักษณ์ทรงศรี สมินาเป็นลูกครึ่งไทยแอฟริกันอเมริกันค่ะ สมินาเกิดในประเทศไทย และเติบโตในจังหวัดสระบุรี แรงบันดาลใจในการลงประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ สมินาอยากจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงทุกคน โดยเฉพาะสาวๆผิวสีที่ไม่กล้าพอจะก้าวผ่าน safe zone ของตัวเอง ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในปัจจุบันยังมีความเหลื่อมล้ำ ค่านิยมของความงาม ซึ่งเห็นภาพได้ค่อนข้างชัดเจน สมินาจึงเลือกลงประกวดในครั้งนี้ สมินาอยากทำให้เห็นว่าสมินากล้าพอที่จะลงประกวด Miss Universe Thailand แล้วคุณล่ะคะ กล้าเหมือนที่สมินากล้าหรือเปล่า ทำไมถึงคิดว่าสมินาคู่ควรกับมงในปีนี้ สมินาคิดว่าปีนี้ เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบ ต้องการผู้หญิงที่มีความ real real ในที่นี้คือความจริง Universe คือตัวแทนของความฝันที่ส่งต่อความจริง ซึ่งสมินามีทั้งหมดนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสมินาคู่ควรที่จะได้รับมงนี้อย่างแน่นอน ถ้าสมินาได้มงในปีนี้ และมีคนบอกกับสมินาว่าสมินาไม่คู่ควรกับมง เพราะสมินาไม่ใช่ไทยแท้ สมินาตอบตรงนี้ได้เลยนะคะว่าสมินาคือไทยแท้เลย ถึงแม้จะรูปลักษณ์ภายนอกจะแตกต่างก็ตาม สมินาเกิดที่ประเทศไทย เติบโตในจังหวัดสระบุรี สมินาใช้ภาษาไทย กินอาหารไทย สมินาคือคนไทยค่ะ และสมินามีความพร้อม สมินาเพียงแค่แตกต่างเท่านั้น แตกต่างในที่นี้ สมินาคิดว่าความแตกต่างของสมินาต่างหากที่จะทำให้สมินาคว้ามงสามให้กับไทยแลนด์
สวัสดีค่ะ แพรว แพรวนิดเรืองทอง ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand หมายเลข ห้าสิบหก ค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจในการกลับมาประกวดในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะมีแฟนนางงาม และทีมงานที่คอยให้กำลังใจกันอยู่ตลอดแล้ว แพรวอยากจะกลับมาเพื่อใช้พื้นที่ตรงนี้ในการเปล่งเสียง เพื่อสนับสนุน รณรงค์ และผลักดันให้คนทุกคนหันมาให้ความสำคัญกับการเคารพสิทธิและความแตกต่างซึ่งกันและกัน ซึ่งเราเชื่อค่ะว่านี่คือพื้นฐานปัจจัยสำคัญที่จะทำให้คนทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข และนอกจากนี้การกลับมาในครั้งนี้เราไม่ได้มาทำเพื่อความฝันของตัวเอง แต่เรามาทำเพื่อความฝันของคนทั้งประเทศ ที่พร้อมและยินดีที่จะช่วยกันทำให้สังคมนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที เจ็ดสิบเก้า อุ้มทวีพรพริ้งจำหลัดค่ะ อุ้มเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเลยค่ะ ที่เป็นเด็กต่างจังหวัด เป็นคนจังหวัดเพชรบุรีค่ะ หรือว่าชาวเพชรบุรีนั่นเอง <laughs> ก็อุ้มนะคะ ก็ตัดสินใจเข้ามาอยู่กรุงเทพนะคะ เพราะว่าอยากมาแสวงหาตัวตน อยากหาความชอบที่จริงเกี่ยวกับตัวเองค่ะ แล้วตอนเด็กๆเนี่ยอุ้มก็ทำมาหลายอย่างมากๆ อุ้มชอบวาดรูประบายสีค่ะ พ่อกับแม่เวลาออกไปข้างนอกไปขายกล้วยไปขายมะนาวอย่างเงี้ย ก็จะซื้อสมุดวาดภาพระบายสีมาให้อุ้มตลอด แล้วก็ชอบเป็นนางรำค่ะ เป็นเด็กนาฏศิลป์ตั้งแต่อนุบาลเลย จะเชียร์ลีดเดอร์ ปอมปอมเชียร์ จะรำ จะจินตลีลาอุ้มไปหมดค่ะ ชอบมากๆ เรื่องการแสดงบนเวทีหรือว่าแข่งขันนะคะ ที่หนึ่งเลยค่ะ แล้วก็เรื่องอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อุ้มคิดว่าเป็นความสามารถส่วนตัวเลยนะคะ ก็เป็นการเรื่องสวดสรพัญญะค่ะ สวดมนต์สรพัญญะ ได้ไปสวดแข่งเป็นระดับจังหวัดด้วยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่อุ้มชอบมากๆ อยากเรียกว่ารักเลย อุ้มรักในการเป็นนางงามค่ะ อุ้มชอบเสมอเวลาได้อยู่บนรองเท้าส้นสูง ได้อยู่ในชุดราตรี ได้อยู่บนเวที มีสปอตไลท์ส่องมาที่ตัวอุ้ม มองไปข้างนอก เห็นคนมาเชียร์ เห็นคนกรี๊ด อุ้มคิดว่าคุณค่าของสปอตไลท์ที่ส่งมาหาอุ้มนะคะ มันคือการได้แสดงตัวตนของตัวอุ้มเอง อุ้มเป็นหนึ่งคนเลยค่ะ ที่อุ้มเชื่อว่าอยากจะเป็น inspiration ให้กับคนหลายๆคน อุ้มเป็นคนที่มั่นใจมาก มีความเป็น confidence ในตัวเองมากๆ ไม่เคยสนว่าใครจะว่าอุ้มไม่ดียังไง อุ้มจะพัฒนาแล้วเอาตรงนั้นนะคะ ที่เขาว่าโชว์ให้เขาเห็นว่าเราอะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ เพราะอุ้มเป็นคนที่มุ่งมั่นค่ะ อุ้มพยายามมากๆ อุ้มไม่เคยรอให้โอกาสเข้ามาหาอุ้ม อุ้มวิ่งเข้าหาโอกาสเสมอ แล้วอุ้มคิดว่าความ wanna be ความอยากเป็น Miss Universe ในตัวอุ้มไม่ได้น้อยไปกว่าใครเลยค่ะ ถ้าอุ้มไม่ได้มงกุฎในปีนี้ใช่ไหมคะ อุ้มก็จะกลับไปพัฒนาตัวเองค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ปีนี้เลยนะคะ
ค่ะบิว เอ็ม ยู ที สามสิบแปด นะคะ ตอนนี้บิวกำลังทำโครงการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาผู้ต้องหาอยู่ค่ะ ในความคิดของบิวอะค่ะ บิวคิดว่าคุกหรือว่าเรือนจำเป็นเหมือนอีกโลกโลกหนึ่งที่มันจำเป็นต้องมีไว้ เพราะว่าการที่เราอยู่ร่วมกันหลายๆคนในสังคมอะค่ะ เราต้องยึดกฎตามกฎหมาย แต่สิ่งที่ทำให้บิวแปลกใจมากเลยก็คือมีคนหลายๆคนนะคะ ที่หลังจากที่เขาพ้นโทษไปแล้ว เขากลับอยากที่จะอยากเข้าไปอยู่ข้างในอีก บางคนหนักถึงขั้นที่แบบเอายาเสพติดอะไปยื่นให้เจ้าหน้าที่หน้าประตูเรือนจำเลยนะคะ แล้วบอกว่าเอาผมเข้าไปข้างในที ผมไม่อยากอยู่ข้างนอกแล้ว เขาบอกว่าผมอะไม่มีงานทำเลย ไม่ได้ไม่ได้รับโอกาสในสังคม ไม่มีเพื่อนฝูงคบ ผมอยากจะขอเข้าไปข้างในอีกได้ไหม ซึ่งเราเองอ่ะก็อินกับเรื่องนี้มากๆ เพราะว่าครอบครัวบิวอะค่ะ คุณพ่อเขาทำงานอยู่ในเรือนจำมาประมาณ สามสิบ ปี แล้วบิวก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งแบบบิวโตขึ้นไปอะบิวสามารถทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้ จริงๆตัวบิวเองไม่ได้เก่งที่จะสอนวิชาชีวิตใครได้ แล้วก็บิวก็เชื่อมั่นว่าพี่ๆเขาอะอาจจะเจอเรื่องราวดีร้ายมามากกว่าบิวด้วยซ้ำ แต่ณวันนี้วันที่เรามาเจอกันในวันที่เขาเป็นผู้ต้องหาแล้ว บิวอยากจะบอกเขาว่าทุกวันนี้โลกและสังคมของเราอะมันมีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงไปมาก และอยากจะบอกว่าหลังจากที่เขาปรับตัวแล้วอะอะไรมันจะดีขึ้นได้บ้าง แล้วสิ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำเลยนะคะว่าการที่เขารู้จักยอมรับและให้โอกาสตัวเองก่อนน่ะคือสิ่งที่เขาควรจะทำ แล้วทุกๆคนน่ะสามารถประสบความสำเร็จได้หมด ถ้าเขารู้จักมองข้ามข้อผิดพลาดในตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที เก้าสิบเอ็ด ซินดี้ อเล็กซานดรา เฮงกีค่ะ ซินดี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สาม คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ นอกจากการเรียนแล้วซินดี้ชอบทำงานอาสามากๆเลยค่ะ งานอาสาประเภทพวกท้าทายนิดนึงค่ะ อย่างเช่น ช่วงที่ผ่านมาซินดี้จะไปดับไฟป่ากับเพื่อนๆ คือเข้าไปดับจริงๆนะคะ แล้วก็ไปช่วยไล่จับบัวป่าของเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าดอยสุเทพเนี้ยค่ะ และนอกจากนั้นซินดี้จะทำงานเกี่ยวกับสังคม จะเป็นโครงการเรื่องบ้านเติมฝันค่ะ ที่นี่เราจะพัฒนาศักยภาพของคนไร้บ้าน เพื่อให้เขามีการศึกษาและออกไปทำงานในชีวิตจริงได้ค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาซินดี้ได้มีการฝึกทำอาหารตลอดเกือบหนึ่งเดือน เพราะช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ เราก็ไปทำงานอาสาทำอาหารเพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ได้กินข้าวค่ะ แล้วก็สำหรับตัวซินดี้เองนะคะ ซินดี้ก็เป็นคนโก๊ะๆตลกคนหนึ่งชอบทำให้คนรอบข้างซินดี้เนี่ยมีความสุข และทั้งหมดนี้ก็คือตัวซินดี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ Dream ค่ะ เอ็ม ยู ที เก้าสิบหก ค่ะ Dream ชนาการสุขสถิตค่ะ หรือว่า Dream แม่เสือสาวคนนี้นี่เอง ค่ะ ปีนี้อ่ะเป็นปีสุดท้ายแล้วที่ดรีมจะมาประกวด Miss Universe Thailand แล้วดรีมก็หวังว่าปีนี้มงกุฎจะต้องเป็นของดรีมอย่างแน่นอน ทำไมดรีมถึงจะต้องได้มงกุฎเหรอคะ เพราะว่าดรีมเป็นคนคนหนึ่งที่มีทั้งความพยายาม ความมั่นใจ และก็ความอดทน ดรีมเชื่อว่า สาม สิ่งเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เราอ่ะและประเทศไทยอ่ะไปคว้ามงที่ สาม ได้ ดรีมจะไม่เป็นแค่ความฝันแน่นอน ดรีมจะทำมันให้มันสำเร็จค่ะ ดรีมเองเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบเล่นกีฬาค่ะ เป็นนักกีฬา แล้วก็เล่นมันมานานแล้ว ใช้ความสามารถเนี้ยเข้ามหาวิทยาลัยด้วย ไม่ว่าจะเป็นกีฬารักบี้ ว่ายน้ำ หรือว่าบาสเกตบอล สามกีฬาเหล่านี้มันทำให้นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว มันก็สอนเรื่องหลาย ๆ อย่างกับดรีม ไม่ว่าจะเป็นความอดทนหรือว่าวินัย อีกสิ่งหนึ่งที่ดรีมคิดว่าเป็นตัวดรีมมาก ๆ เลยก็คือดรีมเป็นคนหนึ่งที่ใส่ใจคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยๆหรือเรื่องใหญ่ๆดรีมอยากให้ทุก ๆ คนน่ะมีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่าง happy ดรีมเชื่อว่าคนเราอ่ะควรจะมีความสุขจากตัวเองก่อน รู้ถึงความต้องการของตัวเอง แล้วเราก็ค่อยๆ ขยายความสุขเนี้ยไปให้แก่คนรอบๆข้าง ถ้าเราทุกๆ คนทำมันด้วยกันนะคะ เราก็จะมี community ที่มีความสุขมากขึ้น จากสังคมกลายเป็นประเทศ จากประเทศกลายเป็นทั่วโลก ซึ่งดรีมว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่คนเราสมัยเนี้ยจะมีความสุขกันได้ง่าย